กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการหัตถจิตนะคะสำหรับในช่วงนี้ยังสามารถส่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส เข้ามาให้อาจารย์ได้วิเคราะห์เรื่องราวรวมไปถึงออกแบบลายเซ็นกันนะที่ สี่สองสอง หนึ่งหกศูนย์หก ผู้โชคดียังเหลือสองท่านค่ะ
เมื่อสักครู่นี้นะฮะมาจากบุรีรัมย์โทรเข้ามา
ค่ะ อ๋อ
ในช่วงที่พักเบรกเนี่ยผมก็ไปรับสายที่ท่านมาจองวัตถุมงคลเผอิญไปเจอในจังหวะดีๆก็ว่าสวัสดีครับอาจารย์นะฮะผมอยากบูชาคุณพระพิราบนะเขาพูดไปพูดมาก็อยากได้ผ้ายันวันนี้ผ้ายันแจกให้ฟรีท่านผู้ชมนะครับไม่เสียสตุ้งสตังค์ผมก็เลยบอกว่าไปเจอกันนู่นเลยในช่วงวันที่สามสิบ
ค่ะ อ๋อ สามสิบสิงหาคม
เดี๋ยวจะไปฝากผืนหนึ่งที่วัดบ้านตะ
อ๋อ วัดวัดเขาตาเสกแล้วก็วัดบ้านบาก
เออ บ้านบากบ้านบากนะครับอืม
อ่ามีสองที่ด้วยกันที่เราจะเดินทางไปถวายพระพุทธชินราชด้วย
ครับ ใช่
นะคะก็ฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะบูชาวัตถุมงคลเนี่ยตอนนี้ก็มีเวลาโทรเข้ามาลงทะเบียนโทรเข้ามาสอบถามได้บอกบางท่านบางคนนี่ช่วงจังหวะดีๆเนี่ยรับมานี่เป็นเสียงอาจารย์ถาเลยก็มี
นะฮะ ครับ ใช่ครับบางคนก็ผมทำเสียงใหญ่ๆจำไม่ได้ฉะนั้นแล้วนั่นแหละผมรับนะครับก็คุยกันนะฮะเราเป็นครอบครัวเดียวกันไปสร้างกุศลกันแค่นั้นฮะจุดมุ่งหมายของพวกเราเหมือนกันนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ได้ นะเบอร์โทรศัพท์ด้านหน้านี้ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด สอง แล้วก็ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง เก้า สาม หก เก้า เจ็ด ใครอยากบูชารูปหล่อองค์เหมือนบรมครูพระพิราบหรือว่า
ใช่ ตรงนี้เลยฮะ
พระพุทธปาฏิหาริย์รวมไปถึงเหรียญลงยาด้วยตรงนี้เนี่ยเราจะได้รวมกันนำปัจจัยทั้งหมดนี้ไปสร้างโบสถ์กันถึงหกหลังด้วยกันนะคะตอนนี้มาที่
ใช่ครับ
เอส เอ็ม เอส กันต่อเลยค่ะ
มาที่คุณ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาผมชื่อนิกร
ครับ
แฟนที่คบอยู่เป็นยังไงบ้างอยากได้ลายเซ็นภาษาอังกฤษ
ถ้าบอกไม่ดีล่ะแล้วจะเชื่อไหมก็ไม่เชื่อนะครับอ่ะแล้วถามทำไมอ่ะคุณนิกรฟังนิดหนึ่งในทิศทางของความคิดน่ะอาจจะไม่ลงรอยในความคิดแต่หัวใจเดียวกันนะครับก็คบต่อนะบอกให้เลิกก็ไม่เลิกหรอกเขายังโอเคอยู่นิกรนะครับฉะนั้นสู้ๆทนๆไปลิ้นกับฟันนะฮะกระทบกันนะฮะก็กระทบห่อเลือดนะแต่ว่าหัวใจเรากระทบกันทีไรมีแต่รักกันรักอย่างนั้นฉะนั้นเรามองแง่ดีเขานะความรักก็จะยั่งยืนและยืดยาวแต่ถ้ามองความชั่ว
อืม ค่ะ อืม
ละคนกับความดีเนี่ยก็มองเลือกดีไว้แล้วกันจิตใจมันจะได้ดีขึ้นผมอยากได้ลายเซ็นภาษาอังกฤษครับได้เลยคุณนิกร
นี่แหละค่ะ ทุกท่านที่ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาอยากจะได้มีโอกาสได้รับลายเซ็นก็บอกได้แบบนี้เลย หรือว่าท่านไหนได้ลายเซ็นแล้วก็บอกว่าได้ลายเซ็นแล้วนะคะ
นะครับอ้าวมอบให้คุณนิกรเลยนะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
มาที่คุณ
คุณสุรัตชัย
สวัสดีครับ
อยากทราบเรื่องของสุขภาพ และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครอง ควรบูชาวัตถุมงคลอะไรติดตัว
นะครับ บูชานะครับก็ถ้าแนะนำคุณก็พยายามเนี่ยหาประเภทพระนะครับมาขึ้นคอแขวนคอไว้เสริมมงคลจะเป็น พระพุทธหารจอมราชันก็ได้หรือ
อืม
ที่วัดใดที่เขาสร้างมีเจตนาเพื่อบูชาแล้วก็เอาไปต่อยอดพุทธสถานวัดใดวัดหนึ่งก็ได้ก็เป็นพระปางสมาธินะครับทีนี้มาดูเรื่องราวของการว่าถามว่าเรื่องสุขภาพปรมัยจริงๆแล้วในเกณฑ์คุณมีการผ่ากันเจาะด้วยนะสุรัตน์นะแล้วเกิดขึ้นช่วงไหนช่วงที่เกิดขึ้นเนี่ยให้ระวังช่วงประมาณต้นต้นมกราครับมีการผ่ากันเจาะนะจะเกิดขึ้น ในช่วงท้องนะต้องระวังนิดหนึ่งก็แล้วกันสุรชัยวิธีทำไงดีนะครับมันแก้กรรมไม่ได้หรอกแต่สภาวะรัดกุมนิดหนึ่งกับเรื่องการกินรัดกุมนิดหนึ่งกับเรื่องของการใช้ชีวิตที่โลดโผนแล้วก็ถ้าห่างสุราได้รับรองนะฮะถือศีลห้ามั่นคงนะชีวิตมันก็จะดีขึ้นเองนะครับสุรัชชัยลายเซ็นครับ
อืม
ลายเซ็นนะนะครับ
นะ จากลายเซ็นนะคะแล้วก็
เดี๋ยวมอบให้คุณสุรัชชัยด้วยนะผ้ายันผืนนี้นะครับ
อ้าว แล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่งท่านด้วยกันนะมาลุ้นว่าใครจะมีโอกาสได้รับไปนะคะ
อ่าหนึ่งท่าน ครับ นะครับตรงนี้นะฮะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณภูเดช ขอลายเซ็นด้วยนะครับ ทะเบียนรถหนึ่งเก้าสี่สาม
ได้เลยครับ หนึ่งเก้าสี่สามช่วยขยับรถนิดนึงนะเพราะรถของคุณถูกใบสั่ง
โอ้
เนื้อหอมใบสั่งครับนะฮะรถคันนี้หนึ่งเก้าสี่สามถ้าเปอร์เซ็นต์รถที่ถามมาเนี่ยแต่ละคันเนี่ยก็จะแตกต่างไปถูกใบสั่งหรือแม้แต่การถูกก็ว่าขวางทางกีดขวางการจราจรมีผลแน่นะฉะนั้นเนื้อหอมภายในเดือนหน้าต้องระวังเป็นพิเศษนะครับจะเจอขับความเร็วนะฮะใบสั่งซ้ำซ้อนเกิดขึ้นในการที่จอดด้วยต้องระวังนะฮะพี่หมูพี่จ๋าเขาทำหน้าที่เขาอย่าไปว่าเขาเลยนะครับนะเอามาดูกันภูวเดชลายเซ็นนะครับ
อืม จ้ะ อ๋อ ค่ะ คุณภูวเดชนะ แล้วก็ใครจะโทรเข้ามาพูดคุยหรือว่ากระทั่งจะลงทะเบียนลงชื่อสอบถามทั้งอบรมกสิณไฟวัตถุมงคลเบอร์โทรศัพท์สองหมายเลขด้านหน้านี้เลยนะคะ
ครับ ครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
มาที่คุณ
คุณวาทิตาขอลายเซ็นทั้งไทยทั้งอังกฤษนี่ยังเหลือผู้โชคดีอีกท่านหนึ่งมาลุ้นว่าใครเนาะ
ครับ อืมครับ เดี๋ยวดูกันนะครับอาจจะเป็นท่านนี้เลยแล้วกันนะครับจะได้เพื่อความคล่องตัวและก็รวดเร็วนะครับ
อ้าว ค่ะ
อ่ะอันนี้มอบไปสองแบบสองอย่างนะครับชื่อลายเซ็นภาษาไทยนะเสริมธาตุทั้งสี่นะครับก็ลายเซ็นด้วยลายเซ็นดีคิดดีทำดีนะครับควบคู่กันอย่างใดอย่างหนึ่งจะขาดกันเสียไม่ได้เลยนะต้องใช้คู่ๆกันนะครับผลดีก็ตามมากับชีวิตคุณครับ
เอาล่ะมาในส่วนของจดหมายกันบ้างนะ
สวัสดีครับนะ
มาจากคุณณัฐพลขอลายเซ็น
อ่ามาเลยครับณัฐพลเจอเจอกันแล้วต้องได้รับลายเซ็นไปนะครับ
ค่ะ คุณณัฐพลขอลายเซ็นนะคะ
น่าเลยครับณัฐพล นะฮะลายเซ็นนี้นะครับมอบไปคุณณัฐพลครับ
อีกท่านหนึ่งก็คุณเป็นคุณกรกนกพร
อ่าว่า
ลายเซ็นที่เก็บเงินอยู่แล้วก็มีโชคลาภด้วย
เก็บก่อนนะครับแล้วก็ลายเซ็นก็จะอยู่ตามนะผมออกแบบให้จริงนะแต่ว่าอย่าลืมนะฮะการประหยัดวันนี้จะเป็นเศรษฐีในวันหน้านะฮะนะครับอ่ะมาดูกันลายเซ็นเติมธาตุทั้งสี่แต่ว่าอย่าลืมเซ็นตัวอักษรตัวใหญ่นะครับจะส่งเสริมเรื่องธาตุดินให้คุณเป็นพิเศษแล้วก็มีธาตุน้ำนิดหนึ่งครับ
ค่ะ แล้วก็มาในส่วนของอีเมลบ้างนะ คุณ คุณทัศเศษ
ว่าอย่างไร
บอกว่าขอลายเซ็นทั้งชื่อนามสกุลด้วยเพื่อป้องกันการปลอมลายเซ็น
โอ้โหนะแสดงว่าโดนปลอมบ่อยนะฮะทัศเศษนะครับ
แล้ว อย่างนี้ได้เป็นอักขระเตโชธาตุเลย แล้วก็อาชีพเสริมเนาะทำอะไรด
อืม นะคีรับได้เลยครับ
ค่ะนามสกุลขาวทอง
อาชีพเสริมเขาบอกว่าผมเห็นอย่างเดียวน้ำปั่นพวกน้ำปั่นร้านกาแฟทำนะฮะแล้วก็จะมีผลดีแต่ว่าอยู่เบื้องหลังเขาด้วยนะฮะเกษตรคิดแล้วก็คนอื่นต่อยอดจะดียิ่งครับมา
อืม จ้ะ นะตรงนี้ก็สามารถที่จะส่งเป็นทั้ง อ่าชื่อหรือว่าคำถามเข้ามาทางอีเมล
ครับ
address จดหมาย แล้วก็รวมไปถึงเว็บบอร์ดด้วยนะคะตรงนี้ก็สามารถส่งข้อมูลเข้ามาให้อาจารย์ได้วิเคราะห์เรื่องราวรวมไปถึงออกแบบลายเซ็นกัน
ใช่ครับ
แล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะร่วมบุญกันเนาะครึ่งปีหลังนี้
ฮะ
เราจะได้ไปต่อยอดในการสร้างโบสถ์ถึงหกหลัง แล้วก็อีกหนึ่งมหาเจดีย์
ร่วมกัน
โดยการบูชาวัตถุมงคลนี่แหละ
ครับ
รูปหล่อองค์เหมือนบรมครูพิพิราชนะหรือว่าเหรียญพระพุทธปาฏิหาริย์ลงยา และก็พระพุทธปาฏิหาริย์นะคะ เงินทองนาคตรงนี้จะได้รวมทุนทรัพย์ปัจจัยร่วมกันนะสร้างโบสถ์ถึงหกหลังก็ใครสนใจ โทรเข้ามาสอบถามทีมงาน โทรเข้ามาลงทะเบียนกันได้ แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
กสิณไฟ
กสิณไฟด้วยนะเขาบอกว่าตอนนี้นะใครที่อยากจะไปเจอเจอกันที่ภาคเหนือ
ครับ
เราเดินทางไปถึงเชียงใหม่เลยกันแล้วก็สามารถโทรเข้ามาลงทะเบียนได้เบอร์โทรศัพท์ด้านหน้านี้นะคะ รับจำนวนจำกัดในครั้งนี้ก็ไม่เกิน สองร้อย ท่าน แต่รับรองค่ะว่าได้เจอเจอกันคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นการได้เจอเจอนะอบรมกสิณไฟ
ครับ
พิธีลงนะหน้าทองหรือพิธีลงนะสุวรรณเตโช แล้วก็วัตถุมงคลที่ครูหัตถานี่แหละจะหอบจากกรุงเทพไปให้พี่น้องชาวภาคเหนือเลย
ครับนะฮะ
นะก็ได้เจอเจอกันด้วยรีบโทรเข้ามาลงทะเบียนแล้วก็อย่าลืมนะคะ ต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองด้วย และคุณผู้ชมก็ติดตามชมรายการได้วันพุธถึงวันศุกร์ หกโมงถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะวันนี้เวลาจากหาลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้ว
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ